รอบที่สามกันเข้าไปแล้วนะ เราต้องไปถึง เจ็ดพันแปดร้อยหกสิบ นะ จะไหวไหมวะ เอาได้สัก ถ้าได้สัก สี่พันอะ ก็อาจจะหยุดก่อนแล้วค่อยมาตามเก็บใหม่ถ้ามันแข็งนะ แต่อันดับแรกเราต้องไปถึงก่อนนะคะ เข้าอะไรไหมดีๆอ่ะ ขอหน่อยนะ
See you again.
ยังได้นั้นมาพันหนึ่งเว้ย มันก็แบบตึงๆ เจอแต่เกมตึงๆเว้ย ช่วงนี้ ตุ่นก็ตึง ปลายังมาตึงอีก ผมไม่รู้จะพึ่งทางไหนแล้วครับลูกเพ เข้าไหมล่ะไอเทม อุ้ยเข้าเฉย ลึกๆไปเลย ได้สักสี่ห้าพันถ้าเกมตึงอย่างนี้ก็พอก่อน แล้วค่อยเล่นใหม่ ค่อยมาตามต่อนึกออกว่าถ้ามันแข็งอะ ให้ตามเลยในวันเดียวบางทีมันแบบ มันเป็นท้ออยู่นะ เข้าไม่ให้ไหมล่ะ ก็จะเข้า เอ้ย เข้าไว้นึกว่าจะไม่ได้ เอาสี่พันให้ถึงก่อนนะ
Fortune Banner.
ดีๆ หนึ่ง ร้อย
Congratulations, your fortune has arrived. Dragon King
เข้าไหม ก็พยายามไม่หลัวนะ โอ้โห ไม่เข้าเลยเลย ตัวเล็กๆยังไม่เข้าคุณพี่คะ ให้ใช้ชีวิตต่อไปยังไงเอ่ย โอ้โห สุดยอด สุดยอดจริงๆเลย อุ้ย มังกรรอพี่ก่อน มังกรรอพี่ก่อนไอ้น้อง เอ้า รีบไปอีก รอก่อน รอมังกร มังกร โอ้ ใจคอจะไม่คิดให้อะไรสักตัวเลยเหรอ ไม่เข้า โอ้โห ทีนี้ไม่เข้า พี่ ลูกพี่ก็ไม่เข้าเลยได้ยังไงอะ ถ้ารอบนี้หมดรอบหน้าเปลี่ยน เปลี่ยนไป ไปตามจากอีกเกมหนึ่งแล้วนะ
Congratulations!
ชีวิตดูไม่มีความหวังสุดๆไปเลย
You can become a king now.
อืม มาต่อชีวิตแบบให้ความหวังเหรอ ให้ความหวัง สี่พันยังไปถึงไม่ได้เลย
All the wealth of the ocean belongs to you.
ต่อชีวิตอีกสิ อย่าให้มันจบง่ายๆแบบนี้ อืม จบเลย จบกัน
ลิงก์รับทรัพย์สร้างรายได้คืออะไร เป็นช่องทางการสร้างรายได้ด้วยระบบแนะนำเพื่อน ทำได้ง่ายๆแค่นำลิงก์ไปแชร์ตามช่องทางต่างๆ โดยทางสมาชิกจะได้ค่าคอมมิชชั่นสูงสุดตลอดชีพถึง ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นับจากยอด turnover ของเพื่อน ไม่ว่าเพื่อนคนนั้นจะเล่นได้หรือว่าเล่นเสีย ส่วนวิธีการสมัครเพื่อรับลิงก์รับทรัพย์ เข้าไปยังหัวข้อพันธมิตร จากนั้นจะขึ้นหน้าต่างสมัครเข้าพันธมิตรขึ้นมา กดเข้าไปที่สมัครได้เลย พอเรากดเข้ามาแล้วจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ รอทางแอดมินทำการตรวจสอบสักครู่ เมื่อแอดมินทำการตรวจสอบเสร็จสิ้น พอเราเข้ามาในหัวข้อพันธมิตรอีกครั้งก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาแทน เพียงแค่นี้เราก็สามารถนำลิงก์ตรงช่องเว็บลงทะเบียนสมาชิกไปแชร์ตามช่องทางต่างๆได้เลย เพียงแค่นี้เราก็ได้มาแบบง่ายๆ ไม่ต้องลงทุนอะไรก็มีรายได้เข้ามาตลอด มาเริ่มแชร์กันเลย